ฝนก็บ่ตกได้เดี๋ยวนี้ฝนตกทางไหน คือเป็นทรงครึมๆ เอ้าคัก เอ้าเห็ดสิออกบ่ หือ คือฝนตก
เจ๊
เอ้า มาจั่งไหน
หนูมาแจ้งว่าสิ้นเดือนนี้หนูจะย้ายหอเด้อ
เอ้า คือสิย้าย มันเป็นจั่งใด
มันก็ดีอยู่หั่นล่ะ ลมมันก็เย็นส่วยๆ อุปกรณ์โซฟาหยังมันก็ครบครันอยู่
เออ ก็จั่งว่าหั่นแหละ อำนวยความสะดวกเบิดซุอย่าง คือสิได้ย้าย
นอนบ่หลับแหม มันเสียงดัง ข้างห้องหั่น เดี๋ยวก็เสียงกล่อมลูก เดี๋ยวก็เด็กน้อยเล่นกันฮ้องอยู่กีกๆ อยู่ ไปเคาะเอิ้นก็บ่มีผู้ใดมาเปิด เขาเจ้าสิย้านบ่หรือจั่งใดบุ
ก็โพดเนาะ โอ้
แม่น
อันตัวอยู่ชั้นไหน ชั้น 3 บ่
แม่น ชั้น 3 ห้องแรกเลย
โอ้ ชั้น 3 ห้องแรก
แม่น
301 แม่นบ่
แม่นค่ะ
ห้องถัดกันมาก็ 302
แม่น ห้องนั่นละ
เอา ห้อง 302 บ่มีคนอยู่เด้ล่ะ
นั่นแล้ว ฮะ ห้อง 302 บ่มีคนอยู่
เออ บ่มีคนอยู่โดนแล้ว
มีเสียงกล่อมลูกดังซุคืนเด้ เสียงผู้ใดสั่น โอ้ย คันซั่นหนูบ่ถ่าสิ้นเดือนแล้วเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงนี่หนูสิย้ายออกเลยเด้อ
เอ้า
หนูโทรบอกเขาเจ้ามาฮับก่อน
อย่าฟ้าวออก อย่าฟ้าว
บ่ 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 เดี๋ยวหนูอัน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ขนของ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวอยู่นำกันก่อน เอ้า ทั้งเสียงไห้เสียงฮ้องว่าติ เว้ย บ่แม่นหรอบ่ ฮะ วันนี้อยู่ผู้เดียวจ้อยมื้อนี้